อันนี้ก็ยอมรับว่าไม่ว่าการเล่นอะไรในโลกเป็นการเรียนรู้อยู่แล้ว อันนี้ยอมรับนะคะ ถามว่าอันนี้เป็นการเล่นหรือไม่ อันนี้มีด้านของการเล่นอยู่จริง แต่มีน้อย เพราะมันมีลักษณะที่ต้องทำให้บรรลุเป้าหมายของหลักสูตรนะคะ เช่นคุณต้องได้กอถึงฮออย่างเงี้ย ไม่ว่าอาจารย์จะให้เขาคัดสนุกสนานแค่ไหนอะถ้าเขาคัดถึงงองูแล้วเขาเลิกอาจารย์เล่นกับเขาได้แค่งองูเนี่ยแสดงว่าไม่บรรลุละ เพราะในที่สุดอาจารย์ต้องการถึงฮอนกฮูกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นสื่อการสอนก็จะค่อนข้างซีเรียสกว่า แต่ถามว่ามีไหมสื่อการสอนที่สนุกจนเป็น playing ก็มี แต่นั้นต้องฝีมือต้องชั้นเซียนละ คนออกแบบนั้นต้องเซียนจริงๆละถึงจะทำได้นะคะ ถามว่ามีไหม ก็มีนะคะ แต่แม้อย่างนั้นคำถามนี้ก็ยัง question นิดนึงนะคะ เช่นว่าจิ๊กซอว์เนี่ยเนาะ จิ๊กซอว์ที่ต่อ 10 ชิ้น 20 ชิ้น 90 ชิ้นเนี่ยค่ะ อันนี้คล้ายๆของเล่นเนาะ ไม่ได้ให้อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าก็ต่อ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 เงี้ย แต่ถ้ามาวิจัยทางสมองจริงๆเนี่ย อันนี้เป็นการ memory ใหญ่มากนะ เพราะว่าต้องจำของทั้งหมด 80 ชิ้นว่าวางตรงไหนยังไง แล้วต้องดูรอยต่อนะ เช่นว่าอันนี้มันปลายของดอกไม้เว้ย มันต้องตรงนี้ อันนี้หลังคาอยู่ตรงนี้ นี่นายเหลืองกับเหลืองต้องต่อกันแน่ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่คือจิ๊กซอว์ใช่ไหม ที่จริงมันคล้ายของเล่นแหละ แต่ว่าถ้ามองในช็อตยาวๆเนี่ย การเล่นจิ๊กซอว์เป็นการพัฒนา brain power เมื่อ brain power สูงเนี่ย จะเรียนเลขเรียนภาษาไทยเรียนวิทยาศาสตร์อะไรมันก็จะง่ายลง เพราะ brain power เนี่ยมันสูงขึ้นนะคะ ศักยภาพของการเรียนรู้มันสูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะ เราว่าเราคุยกับลูกทุกวันเนี่ย เป็นการเรียนรู้หรือไม่ ดีมากไหมเนี่ย เราอาจจะบอกว่าก็ดีนะ แต่มันก็คงไม่ดีเหมือนไปเรียนหนังสือในโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่นักวิทยาศาสตร์กับวิจัยพบ โดยนำเด็กอายุ 11 ขวบที่เรียนอ่อนภาษา หมายความว่าเรียนภาษาอ่อนนะ เขานำเด็กอายุ 11 ที่เรียนอ่อนทั้งหมดมาวิจัยดู เขาได้พบว่า 2 ใน 3 เกิดจากที่ตอนเล็กๆเนี่ย พ่อแม่เนี่ย คือเขาคืองี้ 2 ใน 3 ของเด็กที่เรียน literacy reading อ่อนเนี่ยนะ เกิดจากการที่เด็กเหล่านี้ไม่ได้เห็นตัวหนังสือชัดเจนเหมือนที่เราเห็นน่ะ อาจารย์นึกถึงอาจารย์สายตายาวไหม แล้วเห็นก็อ่านได้อะแต่ช้าจังเลยอะเอาแว่นไปคุณเงี้ย พอใส่แว่นปุ๊บชัดใช่ไหมฮะ เด็กเหล่านี้แต่เขาก็ไม่ได้พูดว่าเหมือนสายตายาวนะ แต่เขาบอกว่า it is not clear like the one who mom read to them Always เข้าใจไหมฮะเมื่อแม่อ่านให้มากแม่คุยด้วยมากแม่เปิดรูปให้ดูมากเนี่ยสายตาจะ sharp หูจะแม่น sensitive ต่อเสียงเช่นถ้าพูดว่าโดเรมีฟาซอลลาเด็กจะได้ยินเลยว่าโดเรมีฟาซอลลาแต่เด็กบางคนเนี่ยพ่อแม่บอกพ่อแม่ไม่ค่อยได้คุยใช่ไหมอยู่มาวันหนึ่งครูบอกว่าโดเรมีฟาซอลลานะโดเรมีฟาซอลลาก็มี6เสียงนะลูก สมมุติไปถามอาจารย์นะซึ่งคุณแม่อ่านหนังสือให้ฟังทุกวันคุยด้วยบ่อยเนี่ยตะกี้ครูว่ามีกี่เสียงอาจารย์บอกว่า
โดเรมีฟาซอลลาทีโด
นั้นเกินน่าเกลียด แต่ว่าพอไปถามเด็กอีกคนนึง ตะกี้ครูว่ามีกี่เสียงคะ ครูว่ามีเอาไม่ต้องพูดว่ากี่เสียงก็ได้ลูกว่าครูว่าอะไรมั่ง ครูว่ามีโด โดลาอ้าวแล้วที่เหลืออะไรลูก หนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ ทำไมจำไม่ได้ฟังเท่ากันเพราะประสิทธิภาพของการได้ยินคือแต่ก่อนเราไปคิดว่านี่โง่นี่ฉลาดไง ไม่2ใน3นะอีก1ใน3นั่นเราก็ต้องไปวิจัยกันอีกทีนะแต่ว่า2ใน3ของเด็ก11ขวบที่กลุ่มวิจัยนะคะนี่กลุ่มวิจัยนะ เกิดจากการที่เขาไม่ค่อยได้ยินพ่อแม่เขาพูดอะไรมากนะ และเป็นกลุ่ม blue collar คือเป็นกลุ่มที่ทำงานกรรมกรโรงงานอันนี้งานวิจัยในตะวันตกเนาะ ดิฉันเองทำงานวิจัยในไทยนะก็พบคล้ายๆกันแต่ดิฉันไม่มีเครื่องสแกนสมองประเทศไทยเนี่ย คือมันไม่สแกนไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่าแล้วเราไม่ได้ไปจับพ่อแม่ทั้งหมดมาศึกษาดูแต่เรารู้เลยว่า มันเกิดจากสิ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรารู้ละ11ขวบถ้ามีปัญหาเยอะเนี่ยให้กลับไปดูก่อนเถอะเมื่อเล็กๆพ่อแม่คุยด้วยไหมของเล่นเยอะไหมมีอะไรจับต้องสัมผัสเนี่ยเหมือนเราเห็นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้นะคะเขียว ขาว ส้ม แดงเงี้ยค่ะเราเห็นทุกวันเห็นบ่อยอย่างเงี้ยนะกับเด็กที่ไม่เคยเห็นเลยนะแล้วเราเอามาให้ดูเงี้ยมันจะแยกสีไม่ได้เท่ากับเด็กที่เห็นบ่อย นะคะมีพ่อแม่ในชนบทซึ่งดิฉันดีลด้วยเนี่ย ดิฉันก็แนะนำเขาเนี่ยนะแล้วเขาก็ไปทำเนี่ยปรากฏว่าลูกเขาบอกสีได้เนี่ยนะ ตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเรียนแล้ว บอกได้หมดเลยนะแล้วมันไม่ใช่บอกได้24สีนะบอกได้36สี ซึ่งอันนี้เกิดจากอะไรไหมแม่เขาเงี้ยซักผ้าละเอาผ้าสีแดงไปเก็บแน่สีขาวเอาผ้าสีขาวไปวางนู่น ดิฉันบอกต้องพยายามของจริงนะอย่าไปบอกนี่ขาวนี่แดงอันนี้ มัน rote learning rote learning เด็กจะเรียนช้าเด็กจะเรียนในบริบทของเหตุการณ์นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าการสอนเนี่ยการบางอย่างการเล่นแม้แต่การคุยของแม่เท่านั้นเนี่ยกลับมีผลทำให้เด็กอายุ11ขวบเนี่ยได้ผลการเรียนรู้สูงกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ดังนั้นวันนี้เส้นแบ่งของการเรียนกับการเล่นเนี่ยอาจไม่ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
นะคะนี่ก็ขอฝากไว้นิดหนึ่ง
ก็ สุดท้ายนะคะ เป็นของเล่นที่เดี๋ยวให้สีชมพูเป็นของเล่นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งตอนนี้ฮิตมากเลย อันนี้อยากให้ชมกัน ก็เป็น ให้ดูนะคะว่าเด็กเล่นยังไง โอเค ก็คือของเล่นเนี่ยก็จะพูดกับเขาแล้วให้เขาทำนู่นทำนี่ดึง ผลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กคนนี้นะคะ 250 ครั้งนะคะ คือทำได้ถูกต้องหมดเลยค่ะ อายุ 10 ขวบค่ะ อายุ 10 ขวบนะคะ เมื่อสักครู่นี้อายุ 7 ขวบค่ะ คืออันนี้เนี่ยจะจากช้าไปเร็วด้วยนะคะ จากตอนแรกๆที่เขาเล่นมันจะช้าคำสั่งจะช้า พอมาหลังๆโอ้โหแบบกระหน่ำมาก ไม่เหมือนค่ะ คือ random พูดค่ะ ก็ พูด it squeeze it push it อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้ดึงให้ของเล่นก็จะเป็นตัวที่ค่ะ เขาก็จะต้องดึง ถ้าบอกให้ดึงก็ต้องดึง แบบนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้ฮิตมากนะคะในอเมริกา ก็คงเป็นตัวสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะ ขอทราบความเห็น
คือต้องยอมรับว่าเล่นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสมองเราเสื่อมแล้ว เรา reaction time อันนี้คือ reaction time ถ้ามองในแง่สมองนะคะ คือมันเป็นตัวมันมีเสียงบอกเป็นภาษาอังกฤษ คือถ้า bop it ก็คือกดตรงนี้ squeeze หรือ pull เนี่ยนะคะมันมี action อยู่สองสามอย่าง เด็กคนนี้ไม่จำเป็นต้องฟังภาษาอังกฤษออก เขาแค่เชื่อมเสียงที่เขาได้ยิน แล้วพอทำอันนี้แล้วตอบสนองใช่ไหมคะ เขาก็ชอบเล่น คือกำลังบอกว่าตอนแรกอาจารย์สกลบอกไปเอามาจากต่างประเทศ แล้วมันฮิตมากที่ต่างประเทศตัวเองก็เข้าใจเลยว่าทำไมมันฮิต เพราะมันตอบสนองวิถีชีวิตการต้องการความต้องการของคนยุคปัจจุบันที่ทำอะไรด้วยความรวดเร็ว ใช่ไหมคะ เปลี่ยนความสนใจได้เร็ว เพราะฉะนั้นถ้านักออกแบบไทยทำงานชิ้นนี้ออกมารับรองว่าก็น่าจะขายได้ แต่ถามว่าแล้วมันช่วยพัฒนา อันนี้ต้องเป็นคำถามใหญ่นะคะ ว่าเราจะพัฒนาอะไร คือถ้าพัฒนา reaction time reaction time หมายถึงว่าเวลาเรามีสิ่งเร้าขึ้นมาเกิดขึ้น เอาเด็กมาเรียงกัน 10 คน reaction time ต่อ 1 สิ่งเร้าไม่เท่ากัน เช่นการได้ยิน ได้ยินแล้วตอบสนอง หรือบอกให้เราทำอะไรสักอย่าง หรือให้เราพูดอะไรสักอย่าง อย่างที่พูดตอนต้น reaction time ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน คนบางคนอาจจะเร็วทุกเรื่อง บางคนอาจจะช้าทุกเรื่อง บางคนอาจจะเร็วแค่บางเรื่องต่อสิ่งเร้าบางเรื่อง เรื่องได้ยินหรือเรื่องมองเห็น เพราะฉะนั้นถามว่าอันนี้มันมีข้อดียังไง ก็คืออาจจะช่วยฝึกคนที่มี reaction time สั้น เอ้ยน้อย คือยาว ได้ยินแล้วกว่าจะทำเนี่ยมันช้า เป็นเด็กที่ทำอะไรช้าพูดง่ายๆ แต่ไม่ได้สมองพัฒนาช้านะคะ เขาเป็นเด็กฉลาดปกติ แต่เป็นคนที่ตอบสนองช้า คือไม่ต้องใช้เวลานานในการซึมซับข้อมูล แล้วกว่าจะ reaction มาตรงสมองส่วนที่สั่งงานให้ปฏิบัติ อันนี้อาจจะช่วยได้เยอะ อาจจะช่วยได้มากกว่า แต่ไอเด็กที่จะชอบ หรือไอเด็กที่มันตอบสนองเร็วอยู่แล้ว มันชอบ แล้วก็เลยอาจจะสมาธิสั้นมากขึ้น หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นข้อคำถาม แต่ว่ามันคงทำให้เขาสนุก
ค่ะอาจารย์จะไม่เสริมค่ะอ๋อค่ะค่ะก็คิดว่า
มีคำถาม
มีคำถาม
ที่เห็นบอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้ควรพัฒนาไปในแนวทางไหน เด็กเดี๋ยวนี้ออกจะเป็นแนว multitasking ทำทุกอย่างพร้อมกันไปหมด ซึ่งจริงๆคนเรามันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นอย่างนั้นนี่ครับ ควรให้เด็กเป็น multitasking ไหม
ตอบก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์พรพิไลคงตอบ คือมนุษย์ถูกสร้างมาเพื่อสมองเด็กแรกเกิดเนี่ย มันไม่ mature สมบูรณ์แบบ ที่จะพึ่งตัวเองได้ต้องใช้เวลาหลายปีใช่ไหมคะ ถ้าเทียบกับสัตว์ สัตว์หลายชนิดช่วยตัวเองได้ภายในเวลาเป็นนาทีหรือชั่วโมง หรืออาจจะเป็นวันถ้าต้องช่วยเหลือตัวเองในแง่หากิน แต่มนุษย์เนี่ยมันถูกดีไซน์มา ว่าเราต้องค่อยๆเรียนรู้เพื่อปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา ใช้เวลาหลายปี เฉลี่ยถ้าไม่นับเรื่องการเรียนหนังสือชั้นสูงนะคะ ก็ 5-6 ปีก็ช่วยตัวเองได้พอสมควรส่วนใหญ่ ทีนี้พอยุคสมัยมันเปลี่ยน เด็กก็ปรับตัวนะคะ โดยส่วนตัวจะไม่มองว่าเด็กดีหรือไม่ดีนะคะ เราจะไม่บอก multitasking เป็นเรื่องไม่ดี เพราะเราเอากรอบของเราที่เกิดยุคสมัยหลายสิบปีก่อนไปวัดนะคะ โลกมันเปลี่ยนเร็วมาก เขาอาจจะหนีสึนามิได้เร็วกว่าเรา ถูกไหมคะ มีแผ่นดินไหวเตือนภัยเขาจะเอาช่วยตัวเองได้มากกว่าเรา มันเป็นวิธีการเอาตัวรอดตามยุคสมัย ทีนี้คำถามที่เต็มเคยถามตัวเองอยู่ประจำก็คือว่าความพอดีอยู่ตรงไหน ตอนนี้กำลังคิดว่าความพอดีเนี่ยมันกำลังมองหา